ถ้าอาจารย์จะเลือกคบใครสักคนหนึ่งเนี่ย
อ่ะ
อาจารย์อยากได้คนพูดจาแบบไหนครับคนหนึ่งเป็นคนตรงอารมณ์แบบไอ้อ้วนไอ้เตี้ยไอ้เถิกไอ้ติดเกมโอ้ย
อืม เออ เฮ้ยมีปัญหาแล้ววะ
<laughs> ผมสมมติ
โอเค โอเคโอเค
อารมณ์แบบโหยโหยไอ้ตีนเหม็นไอ้ง่ามดำไอ้สิวไอ้
เออ เฮ้ยนี่เหมือนคุยกับจอร์จอยู่เลยอ่ะ
กับอีกคนหนึ่งนะพูดจาหวานหยดย้อยเลย
อืมอ๋อ
อยากอยู่กับคนพูดตรงหรือปากหวานครับ
พูดตรงครับจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยและมนุษยชาติชาวไทยตอนนี้นะฮะเรามีปัญหาในการยอมรับความจริงครับมันมีความจริงหลายๆเรื่องในสังคมที่เรามองข้ามทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เราทำเป็นรู้สึกว่ามันไม่ใช่การที่เราได้คุยกับคนที่มันเป็นเรื่องของการพูดตรงๆเนี่ยโอเคเราตีนเหม็นเราสะดือจุ่นจักระแล้เหม็นอะไรก็ช่างอ่ะ
ค่ะ
ครับ
มันก็คือความจริงอยู่ดีไม่ว่าเราจะตอแหลยังไงความจริงนั้นก็จะเกาะชีวิตเราไปจนวันตายนั่นแหละการที่มีคนจริงใจและพูดเรื่องนั้นกับเราหมายถึงว่าเขาคนนั้นอ่ะเห็นเราเป็นเพื่อนแล้วก็บอกความจริงกับเราแล้วเราก็จะได้เอาความจริงนั้นไปปรับปรุงตัวเพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นคนดีจริงมันก็จะบอกเราเฮ้ยว่าไงรอ ใช่ไหม
แต่พอเข้มข้นตรงมันพูดในสิ่งที่เราโคตรไม่อยากฟังเลยนะ
เราก็คบผ่านๆเนี่ย
มีตัวอย่างนะอย่างทัพทีมป่านนี้ยังไม่รับความจริงเลยคนพูดทุกวันเลยสวยจังสวยอะไรอย่างงี้ไม่รับความจริง
<laughs> ไม่ คือความจริงอีกอย่างหนึ่งนะว่าคือผู้ชายทำร้ายผู้หญิงไม่ได้นะแต่บางครั้งก็อดไม่ได้จริงๆนะ
ขอโทษค่ะขอโทษหลอก
พูดกับคนตรงเนี่ยได้3 พยางค์จะพูดว่าอะไรครับ
สามพยางค์
ไปไกลๆ
พูดกับคนปากหวานได้3พยางค์ครับ
แกตอแหล
สรุปไม่ดีสักอย่าง
ไม่ดีสักอย่าง